ก็ยินดีต้อนรับคนเข้าสู่ออกซิเจนของผมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Dragon Ball Legends อีกแล้วนะ วันนี้ทำการแบบว่า showcase พร้อมการ์ดของเจ้า UI ตัวใหม่สักหน่อยนะครับ เพราะว่าพี่แกเนี่ยได้รับ buff แบบว่า full เลย full เลยนะ ทั้งเซงไคบ้างแล้วก็การ์ดแพลตินัมที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยมาดูแล้วนะ นี่นะครับการ์ดแพลตินัมของพี่แกผมก็ได้มาแล้วเป็นแซบพัดนั่นเอง I'm gonna finish it right now ก็ดูตรงนี้นะครับ ก็หมัดกับ blast เนี่ยเพิ่มขึ้น 35%เนาะถ้าอัพตันนะครับ แล้วก็รีคีแล้วขึ้น 30%นั่นเอง แล้วก็สล็อตที่2เนี่ยบวกเลือด 15%เนาะ ความถึกหมัดกับ blast เนี่ยสูงสุด 30%นั่นเองนะครับ ส่วนช่องที่3เนี่ยผมขออ่านเป็นแค่จุดสีแดงเท่านั้นนะ เพราะว่ามันเป็นการล็อกนะครับ คุณต้องหาจุดสีแดงเท่านั้นไม่งั้นจะหาเล่นเลย ตรงนี้นะครับ ก็เมื่ออะไรเนี่ยเข้าสนามมารีคี20 นะ เมื่อทำการกดการ์ดเขียวรีคี30 แล้วเนี่ยยังยกเลิก buff แบบว่า downgrade ของเราออกด้วยนะครับไอ้พวก buff ไม่แย่แหละ และที่สำคัญเนี่ยมันจั่วไพ่ขึ้นมือ 3 ใบด้วยนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะ มันทำการต่อไพ่ได้แจ่มมากๆ แต่ว่าสามารถใช้งานได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองก็น่าเสียดายหนึ่งนะครับ โดยฟอร์มทีมที่ผมนำไปเล่นเนี่ยก็เป็นนี่เลยเนี่ยฮะ เป็นมีฮังบีสนะครับผมแบบว่ามาการสีให้ 2 ตัวนี้นะ แล้วก็โกฟีสแล้วก็ตามด้วย UI นะครับ buff ก็เป็นเซงไคม่วง 2 ตัวแล้วก็แดง 1 นั่นเอง ถือว่า buff แบบครอบคลุมเลย อันนี้ก็คือลองจากหลายๆทีมแล้วนะครับ รู้สึกว่าทีมนี้เนี่ยน่าจะ work ที่สุดแล้วนะ ไปเดี๋ยวไปดูในเกมเต็มดีกว่านะครับว่าพี่แกจะไหวหรือเปล่าใน patch นี้นะ let's go ก็ตอนนี้นะครับทางช่องได้มีระบบ Membership ให้กับทุกคนแล้วนะ ก็คนที่มาเม้นผมในตอนไลฟ์เนี่ยหรือว่าเม้นคอมเมนต์นะครับจะมีรูปดราก้อนบอลอย่างนี้ให้เลยนะฮะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักของผมให้นะครับซึ่งถ้าเกิดสมัครกันมากพอเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มสติ๊กเกอร์เข้ามาอีกตอนนี้มันเพิ่มได้แค่4ตัวนะก็อย่าลืมสมัครกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน มาในแมตช์แรกกันเลยนะครับมาถึงก็เจอ Golden Freezer เลยนะเรียกได้ว่า Golden Freezer เนี่ยแม่งอยู่ทุกเกมจริงๆนะเอ้าเนี่ยไม่เอามานะครับงงกับเขามาก จังหวะนี้ดูสถานการณ์ถอยหลังมาก่อนนะครับแล้วในที่สุด หลังจากที่หลบพึบพับพึบพับหลายตาเนี่ยได้เนาะเราก็ได้โจมตีเขานะครับ จังหวะนี้ผมได้เปิดเขาก่อนนะแต่ว่า damage นี่คือไม่ค่อยหวือหวานักนะ ก็ยังมีหมัดอีกใบนึงนะครับแต่ว่าการฟ้าไปเลยจะได้ดีเกตหลบนะ ปึ้ม ดูสถานการณ์นะฮะแล้วเขาการฟ้ามานะผมปัดหลบหนีนะครับผมแล้ว PV หลบไปได้อย่างสวยงามอร่ามแท้นะ จังหวะนี้ต้องดอก combo ก่อนนะครับเพราะว่า combo เนี่ยมันคีหมดนั่นเองไอ้ทั้งมันรีคีเรานะครับ ไปยังไงยังไม่ chain นะยังไม่ chain ผมก็ต่อยยาวๆนะ ทำการแบบว่าการฟ้าเข้าไปเลยนะครับไม่ chain ด้วยนะ combo หลุด combo หลุดคนนี้เขาก็ยังคงนิ่งอยู่นะครับไม่แปลกใจมาก ดูจังหวะหนึ่งนะครับอ้าวแล้วไงผมต่อยเลยนะครับผมไอ้หมอนี่หมัดเข้ามาจังซี่เราเอาเลยนะ ยังไงฮะแล้ว chain เป็นทรังมาคือตรงนี้เนี่ยผมกะว่าจะให้ combo มันหลุดนะครับแต่ combo มันนั้นไม่หลุดไงแม่งก็เลยกลายว่าต่อหมัดไปซะอย่างนั้นนะครับโอ้โห แล้วเขานิ่งนะครับดูสถานการณ์จนสุดระยะเลยอ่ะ ก็จังหวะนี้โดนยาวๆเลยนะครับหุยแล้ว ultimate เข้ามาจะปิดเกมผมได้อย่างใดนะ ผม change เป็น UI สีม่วงก่อนเลยนะครับ UI เนี่ยข้อดีผมว่ามันคือความถึกเลยนะ คือตัวละครมันอาจจะเป็นตัวที่เก่านะ แต่ว่าแม่งดันถึกอะแล้วมันได้zenkai buff แล้วมันได้การ์ดเนี่ย โอ้โฮถึกแบบโอดโอยอะแต่ถ้าเจอ UI สีเหลืองไปก็ตายห่าเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้ยังไงฮะจีเรนแปลงร่างนะครับไม่รู้ว่าจะแถบมาหรือเปล่าผมคงต้องใช้ความสามารถของ UI เป็นประโยชน์บ้างอะนะ ยังไงฮะยังไง ยืนดูสถานการณ์นิดนึงครับไม่ต้องรีบต้องร้อนนะ ผมจะรอกะจังหวะ PV ให้ได้ครับเรียบร้อยนะครับสวยงาม คือช่วงนี้เนี่ยผมกำลังฝึก PV อยู่นะ แต่ว่าอยาก PV ให้ได้แม่นๆนะครับ รู้สึกว่าใน rank สูงในตัวเองต้องรู้สึกว่าจะต้อง PV ให้มันคมขึ้นแล้วนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยฝึก PV เลยนะ ตอนนี้ก็เลยถือว่าเป็นช่วงการฝึกพอดีนะครับ แอบไล่เขาไปก่อนนะ เอ้าแล้วมันรับหมัดมาอย่างงี้มึงจำผิดเปล่าพี่ เรียบร้อยนะครับโดนผมซุยดากไปนะครับคงไม่เชมาหรอกใช่ไหมเรียบร้อย จีเรนก็ไปคุยกับร่างม่วง ตาเขียวดูสถานการณ์นะครับ แถบหรืออะไรมายังไงดูซิแถบมาไลซิ่งยัดเลยนะครับผมแถบระยะกลางมาอย่างงี้ ก็ภาวนาให้เขาตายตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เกมไม่ได้ไม่ยากมากอะนะ เรียบร้อยฮะกูว่าวนั่นเองนะครับผมโอ้โฮเอย คือพระเจ้าไม่ยอมให้ผมฆ่ามันได้ง่ายๆนะครับพระเจ้าอาจจะแบบว่าเฮ้ยแต้มมันตึงเกินไปนะครับ ที่จริงเมื่อกี้นี้ PV นะไม่จำเป็นต้องรีบแปลงร่างก็ได้เลย แต่ว่าแปลงๆแม่งเถอะนะเดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้แล้ว ตีเขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่มีเกณฑ์ลงเกณฑ์หลบแต่อย่างใด Blast ยัดไป1จังหวะทรวนนะครับผมจังหวะนี้ Blast ยัดอีก1ครั้งนะครับผมนั้นก็การ์ดเขียวนะที่จริงผมสามารถ Ultimate ปิดไอ้เจ้าทังได้เลยนะแต่ว่าผมเนี่ยอยากจะ LF นะครับผมในการจบคลิปครั้งนี้ได้เนาะอย่างน้อย1ตาเนี่ยขอ LF หน่อยเถอะว่ะมันจะได้แบบโอ้โฮโดนล็อกเมนพอดีเลยไอ้เวรแล้วเลือดเขาเหลือแค่นั้นน่ะผมก็โอ้อะ Quick Move เก็บงานไปแล้วกันนะมันมอบแล้วอะ
オラの勝ちだな。
มันตีอะไรไม่ได้นะครับผมต้องมอบจริงๆ ในทีมถัดมานี่ครับผมเบื่อมากเลยเวลาผมเจอไอ้ซูเปอร์17เนี่ยจากใจนะโคตรเบื่อเลยเบื่อแบบเบื่อทำไมมึงมาบ่อยขนาดนี้วะตัว meta ขนาดนี้มันคนมันได้ง่ายจังวะ โดนแถบไปนะครับ ผมสุ่มบาดักเพิ่มไปผมก็ยังคงไม่ได้บาดักอะนะก็ภาวนาให้ผมได้บาดักนะครับหรือว่าถ้าเกิดมีผู้สนับสนุนใจดีนะอยากแบบว่า Super Thanks หรือ donate อะไรเข้ามาเนี่ยสามารถทำได้ทันทีในใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมจะทิปมีหรือว่าจะอย่างไรก็ได้นะครับ โอ้โฮรู้สึกว่าอยากได้เงินไปเติมมากเลยนะครับแต่เงินเริ่มไม่มีแล้วนะก็ขออนุญาตพักไว้ก่อนแล้วกัน จังหวะนี้ change ตัวละครเลยนะครับพี่แกยังคงกด Blast อยู่นะก็ปล่อยรับไปเลยนะครับ พอไม่มีโงกุนเด็ก GT แล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมารับดีอะนะ มัน combo ก็ยาวเหยียดยาวเหยียดเลยนะครับ โดนรัวๆนะครับไม่ต้องรีบต้องร้อนอ้าวแล้วหมดแล้วนะ combo สับเป็นฟรีเซอร์รีเลือดนะครับ Quick Move ไป1ทีได้อยู่โอเค ให้โดนแถบนะครับ change มา UI ตึงตึงตึงมาก่อนนะครับเตะหน้าไป ดูสถานการณ์นะครับแถบไป1ทีโอ้ยโดนการ์ดเขียวปะเนี่ยโอ้โดนด้วยนะครับแต่ว่าเหมือนเขายังไม่เอา combo แบบว่าการ์ดฟ้าจบไปเลยนะ จังหวะนี้ผม change เลยนะครับแต่ว่าไม่มีความหมายใดๆเราเลย ก็โดนยาวๆไปเลยนะครับ หวังว่าเขาจะกดบาสเนี่ยโอ้โหตรงนี้ผมรับนะคือการ cover change เขาหมดนะครับ กะว่าจะให้กดบาสแล้วต่อได้เนาะโอ้เราเสียเปรียบอยู่เนี่ยพูดจริง ดีเลือดอีกรอบนึงนะครับอย่างน้อยให้มันตีไปให้มันรู้สึกท้อใจบ้างนะ เนี่ยคือตรงนี้ผมสารภาพเลยนะผมพยายามฝึก PV อยู่นะครับมันเลยแบบว่าทุกคนจะสังเกตได้ผมตั้งรับบ่อยมากนะผมพยายามจะฝึก PV กับ Player จริงๆนะจะได้กะจังหวะเล่นได้ง่ายๆเนาะ อ่ะจังหวะนี้มันโดนการ์ดเขียวของเจ้าเซลมี่ไปเลยนะครับ โดนเขาซุยไปนะโอ้ย damage ก็ไม่แรงมากนะครับเซลทำ damage ไม่ว้าวมากแต่ไอ้เจ้าซูเปอร์เซเว่นทีเนี่ยทำผมเจ็บทั้งทีมเลยเนี่ย ก็ให้เขาไหลไปนะครับไหล combo ได้แค่นี้เรียบร้อยนะผม blast ยัดไปจังหวะสวยงามมาหลามแท้ดอก combo ไป1ทีนะครับผมเอ้าพี่แกไม่ change เหรอเนี่ยแต่เหมือน combo ไม่หลุดซะด้วยนะครับ จังหวะนี้ยังไงดีฮะการ cover change ผมยังมีอยู่นะเพราะงั้นรีบเคลียร์มันออกจากมือเลยนะครับ แปลงร่างนะฮะล้างสีก่อนนะครับไม่สนใจใดๆสื่อนะฮะแต่พอการ์ดฟ้าไปเนี่ยมันก็ทำการยกเลิก buff ล้างสีเราอยู่ดีนะแทบจะแบบว่า useless มากๆไร้ค่าไปเลยนะครับ blast ไปก่อนอีกทีนึงนะเรียบร้อยครับโดน แล้วมาโดนในจังหวะของเจ้า ชื่ออะไรว่า goku เด็กเนี่ยคือมึงไม่ล้างสีการ์ดฟ้าเพราะงั้นมึงตายได้เลยนะครับ ฮึบ รอถีบจังหวะนี้แหละฮะรีเกตหลบคุ้มๆตายไหมไม่ตายกูเกลียดเกมนี้จริงๆ แม่งไม่เคยรักกูเลย แรงให้กูอีกนิดนึงก็ไม่ได้อึ๊บ พึ่งตึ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 งดึงแล้วหมัดเข้าไประยะอย่างนี้นะครับสวยงามใช้ท่าไม้ตายเราด้วยนะครับฮึบปั่นหลบไปก่อน เอาแล้วการ์ดฟ้ามาผมการ์ดเขียวระเบิดพลังทันนะอย่างเงี้ย เรียบร้อยนะครับการ cover change 5วิหรือ3วิจำไม่ได้แล้ว ก็ไม่สนใจนะครับ blast blast ยัดไปนะครับมัน cover change หมัดทั้งคู่เนาะ blast ต่อไปนะครับเซลมาตายไหม จังหวะนี้เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนตัวละครให้เซลเนี่ยมันทำการระเบิดนะถ้าเกิดว่าใช้โงกุลไอ้เจ้าโกฟิสเนี่ยรู้สึกว่าจะคุ้มกว่านะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้คิดนะเอ้าแล้วพี่แกดันแบบว่าอย่างนั้นเส้นงั้นนะครับไม่ยอมให้เจ้าเซลมันตายเว้ย ถ้าดราก้อนบอลมานี่คือจังหวะสวยงามมากเลยนะครับ ดีเรื่อยอีกรอบสิโหดีน้อยมากรอบนี้นะ ยังไงโอ้โหยังไงโอ้ quick move อีกแล้วเจ็บเจ็บมึงจะ quick ไม่เลิกเลยใช่ไหมโอ้ยโดน trap ก่อนมากโอ้โดนการฟ้าก่อนนะครับพลาดเลยอะ ต่อยไปเลยนะครับผมไม่ AO AR อะไรแล้วนะฮะช้าสเต็ปนะครับผมไปจังหวะนี้เอา unique ให้เต็มนะ เรียบร้อยแล้วทีมนะครับ ยังไง Android 17 โดนก็เจ็บเหมือนกันนะ ฮึบปัดหลบไปได้ไม่รู้ว่าทำไมมาสุดระยะนะครับแปลกใจเหมือนกันนะทำการ blast ก่อนนะครับต้อง blast อีกใบหนึ่งหรือเปล่านะเพราะว่าเอาถีบเลยแล้วกันเซลล์ตายไปนะครับโป้ง ก็ล็อกตัวเราล็อก main นะครับแถมผมไม่มีเกณฑ์หลบด้วยคือนี่คือสิ่งที่ผมรำคาญมากเลยนะการที่ว่าเราไม่เหลือการ์ดไม่เหลือ Rising ไม่เหลือ main ไม่เหลือตัวให้สับเนี่ยมันลำบากนะครับ เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนรอความตายนะก็หวังว่าผมจะสามารถดึงเชิงเขาได้โอ้โฮเดี๋ยวผมดัน blast ไปก่อนนะครับไม่สามารถทำจังหวะอะไรได้เลย Change UI มาเลยจังหวะนี้โอ้ยังไงครับ ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะพลิกผันได้อย่างไรนะครับผมพลาดตรงจังหวะเมื่อกี้นี้มากๆและเขามี ultimate นะ แล้วผม Rising ยัดไปเลยนะครับ Cancel Buff ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราลงมาเรากด main ได้นะครับหวังว่าเราจะรอดตายได้จากความบรรลัยนี้ เรียบร้อยนะครับแม่งกดถูกได้ยังไงวะ นี่มัน2ครั้ง2คราเลยหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมดวงกูมันซวยอย่างงี้วะเนี่ย Quick Move ไป1ทีนะครับถ้าจะแถบเข้ามานะผมว่าอ้าวแล้วผมก็รู้อยู่แล้วแต่โอ้ไม่รีเกจหลบด้วยไม่นะ ไม่รู้ว่ายังไงนะครับจังหวะนี้หมัดหลอกเข้าไปก่อนนะ ฮึบสุดระยะเลยกูไม่หลอกใดๆอ๋อ ฮือตายตาย อา แม่งเอ๊ย คือบางทีเราก็ใจร้อนไปหน่อยนะครับแต่เขามี ultimate ให้ทำไงได้เนาะ ในทีมถัดมานะครับเป็นเหมือนกับอะไรอะไม่รู้จะบอกว่ามันคือทีมสีอะไรเหมือน Sun Family แต่ก็อย่างไรนะครับแต่หยิบอะไรมาก็ไม่รู้หยิบ Puka Tapion มานะครับไม่รู้ว่า showcase เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันหรือเปล่า อะจังหวะนี้ผมโดนหรือเปล่าไม่โดนนะครับผมเกือบไปแล้วไง ลายัดต่อไป2ใบถ้วนนะครับแล้วเจ็บมากนะใบที่3นี้โอ้โฮ change เป็นเจ้า UI การ์ดฟ้าไปนะครับตายเลยไหมใบเดียวเนี่ยตายเลยไหม ตายไหมโอ้โฮไข่เค็มตายนะครับผมไข่เค็มคือไม่รอดนะ ไข่เค็มคือใบเดียวตายผมว่าผมเลิกเล่นเลยนะถ้าผมเป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ย ยังไงครับ แล้วเขาเห็นหรือเปล่าอ๋อการ์ดผมกดไม่ติดแล้วโดนล็อกไพ่พอดีนะครับ ไม่ต้องรีบนะ จังหวะนี้คือผมมีแบบว่า Unique Gate แล้วก็การ์ดเขียวนะครับผมไม่รีบนะผมพยายามจะฝึก PV อย่างที่ผมบอกไปโอ้โดนก็ PV แทนนะแม่งเอย ก็ change เลยนะครับแหมพี่แกเอาจังหวะนี้โดนต่อยดิครับ หมัดหลอกเข้าไป1ระยะนะครับผมแต่ว่าเขาไม่มีเกจหลบแล้วเพราะงั้นสบายใจได้ไดโจบุนะ กับการต่อยเพิ่มไปนะครับผมเรียกได้ว่าแรงมากอย่างกับกูเป็นนักเติมเป็นตำนานต่อยแรงขนาดนี้ จังหวะนี้การ์ดเขียวก่อน1ทีนะครับ การ์ดเขียวรับล้าแล้วการ์ดฟ้าไปเนี่ยรับรองว่าฝั่งนู้นเนี่ยไม่ได้ผุดได้เกิดแน่นอนนะครับ คือผมไม่กดบัตรอีกใบนึงนะเพราะเดี๋ยว unique gauge มันเต็มนะปึ้มยังไงอะพี่ไม่เหลืออะไรให้เล่นนะพี่มอบไปหรือเปล่าพี่ <laughs> มอบไปยังไอ้น้อง อันนี้คือไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเขาจะมอบหรือยังนะครับเออถอยหลังเยอะมากเลยอะใช้ unique ก่อนนะปึ้ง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  blast ยัดไปนะครับโอ้ยังไง LF ขู่นะหนีออกไปแล้วนะครับ เร็วจริงเลยกูเนี่ย ทีมถัดมานี่ครับผมเป็น Android เนี่ยเป็น Android Saga ไม่ใช่ดิไม่ใช่ Android Saga เลยเป็นทีม Saga Android ไม่มี Saga เฮ้ยลิ้นพันเลยเนี่ย จังหวะนี้นะฮะผลัดหลบไปก่อน1ทีนะครับผมพึบพึบพึบ1จังหวะ ลาสยัดไปแล้วตรงจังหวะพอดีเลยนะโชคดีของเรามากๆเลยครับลาสยัดไปอีกดอกนะ จังหวะนี้เปลี่ยนตัวละครแล้วหมัดตามเข้าไปเลยนะครับไม่มีฝั่งไหนเนี่ยเชนหมัดได้เนาะเพราะมันใส่ยาวๆเลย ถอยหลังมาก่อนนะครับจังหวะนี้ปึ๊บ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 คือ UI เนี่ยเป็นตัวละครที่ damage แม่งเวอร์มากแล้วก็ถึกโอเคนะแต่ว่าด้วยความที่มันอาจจะไม่มี Endurance ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอาจจะทำให้มันไม่ได้ครบเครื่องนะครับหรือมันไม่ได้แจก debuff หนักขนาดนั้นสมัยนี้ผมว่ามันสร้างความก่อกวนให้ทีมไม่ค่อยได้แล้วอะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยไอ้พวกตรงปัดหลบไอ้เจ้าไม่ต้องใช้คีย์นะครับมันความสามารถพิเศษ UI อะมันน่ารำคาญนะแต่พอมันมีเจ้าโกฮังอย่างเงี้ยจาเนบ้าอย่างเงี้ยโกจิต้าบูอย่างเงี้ยซูเปอร์17แบบเนี้ยที่มันลอง combo บ้างแล้ว combo เก่งบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันทำให้ตัวละครที่ไม่มีความสามารถพิเศษเหล่านี้เนี่ยจางไปเลยนะครับจางแบบมากๆเลยอะ17เนี่ยเอาตรงๆมันไม่ได้ว้าวมันไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ว้าวเฉยไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะแต่ว่าด้วยความที่มันจั่วบาสไม่เลิกเนี่ยมันคือความน่ารำคาญของตัวละครมันเลยนะครับ ยิ่งเปลี่ยนตัวมันยิ่งจั่วบาสเนี่ยผมเกลียดมากๆเลยนะ จังหวะนี้ต้องกดหมัดนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาเชนเรียบร้อยนะครับ คือจังหวะเมื่อกี้ผมก็วัดใจนะไม่รู้เขาจะกดอะไรมานะครับ สับเป็นฟรีซ่านะฮะจากนั้นเรียบร้อยนะครับได้การ์ดเขียวเรียกไพ่ขึ้นมือ3ใบมาโลด ปึ๊บ โอ้โหได้อย่างระบายสวยเลยนะครับต่อยซ้ำไปยังไงเซลล์ผมคิดว่าเซลล์ทนไม่ได้เนาะฟรีเซอร์ก็เจอหน้าศัตรูเรียกไพ่ขึ้นมือ1ใบนะครับ ยัดไปเลยนะที่ผมชาร์จสั้นไม่ใช่เพราะอะไรนะผมว่าตาในเกมมัน ping นะครับมัน lag อะโอ้โหเกมมึงเกลียดอะไรกูนักหนาคือผมสงสัยจริงๆนะเกมมันเกลียดอะไรผมเยอะแยะนะครับมันให้กูฆ่าไม่ได้ใช่ไหมมึงจะให้กูลำบากทำไมเยอะแยะเนี่ย แม่งเลวจริง คือตรงนี้เนี่ยมันเกมมัน ping ๆอะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเนี่ยว่าเกมมันหน่วงมากนะครับตอนผมเล่นเนี่ยต้องกะระยะดีๆนะการจะฝึก PV ในการที่เล่น ping เนี่ยมันลำบากมากเลยนะครับอ่ะ ปึ๊บตรงนี้เนี่ยผมรอเขาปัดข้างก่อนนะเพราะว่าเขาเนี่ยมีเกมหลบรอบ2นะครับ ลาสยาไปนะจังหวะนี้เซลล์ตัวนี้เตรียมตัวตายได้เลยนะ คือ UI เป็นตัวละครที่ damage เนี่ยมันว้าวอยู่แล้วนะครับว้าวแต่เราเคยครั้งแรกแล้วล่ะแต่ว่าพอได้การ์ดแพทแล้วด้วยเนี่ยการ์ดเขียวมีประโยชน์ขึ้นมากเลยนะครับ ปึ้มแถบไปก็ตายแล้วมั้งอ่ะโกฮังตีให้ชัวร์แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันไม่ตายอีกหนูยิ่งไม่ดีอยู่ เอืออ้วกอ้วก เออเบอร์เตอร์เกอ ไม่ใส่ sound effect กูพากเองนะครับโอ้โห อ่ะถอยหลังมาก่อนนะครับเอ้ยกาฟ้ามาไอ้น้องใจเย็นได้ไหมอ่ะโอ้โหแท็บไปก่อนนะครับเอ้ยเปลี่ยนตัวได้แล้วเปลี่ยนตัวเฮ้ยเปลี่ยนตัว เกือบไปแล้วยังไงล่ะปีเตอร์กดสับเพิ่มเลือดก่อนเลยนะครับเพิ่มโดน damage ขึ้นมานะชึบ การ์ดเขียวนะครับเหมือนพี่แกจะปัดข้างเรียบร้อย ก็ถ้าฝั่งนู้นไม่ยอมออกในเตรียมตัวโดนเหมือนอัลตริเมทปิดงานได้เลยนะคือผมก็เป็นคนที่ใจโหดและเหี้ยมระกำด้วยนะครับยังไงสิเอาออกอีกแล้วนะครับ ก็อยากให้คนดูได้ดูเนาะ ในทีมถัดมานะครับเป็นเหมือนไฮบริดไซย่านะ แล้วผมเจอโกฮัง7ดาวแดงสีเขียวยายเข้ผมเหลือจะเชื่อจริงๆว่ะ โลกสุลต่านนี่มันดีจริงๆเลยนะครับ การที่เป็นคนรวยมีตังเติมมีดวงเนี่ยดีจริง
オラがやる。
ดูสถานการณ์ก่อนนะครับยังไงนะ คือไอ้ฮังเนี่ยเป็นตัวเดียวที่น่ารำคาญมากนะ เพราะว่าดอก combo กันหนึ่งทีนะครับโอ้และเคาน์เตอร์กลับมาโคตรฉลาดเลยนะอันนี้ แต่ว่าทำ damage ได้เบามากๆเลยนะ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ การฟ้ายัดไปไม่โดนด้วยพลาดจัง นึกว่าจะ trap มานะแต่ไม่ trap นะครับ เชนเลยนะ จังหวะนี้มันหลอกไปหนึ่งระยะนะครับ quick move ไปเก็บงานหนึ่งทีนะ ปึ๊บเรียบร้อย PV ไปได้อย่างสวยงามนะครับ จังหวะนี้ผมเลือกเป็นโกฮัง แล้วผมไม่รู้ว่าโกฮังผมไม่มีการ cover change เว้ยผมนึกว่ามันรับ damage ไปแล้วนะ เอ้ยพลาดชิบหาย ไม่งั้นใน combo ไม่จบเร็วขนาดนี้นะครับ น่าจะให้งงกุนเขียวมันล็อกไปเลยนะตีไปนะครับหมัดไปสวยการ์ดเขียวอีกแล้วโกฮังเนี่ยแม่งเป็นตัวที่ ดีมาก แล้วมึงดู damage โอ้โหเจ็ดดาวแดงไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะด่ามึงคำไหนดีเนี่ย คือแบบว่าผมขอด่าหน่อยเถอะนะฮะคือ7ดาวแดงมันก็เกิน3ใบอะยิงฮังบีผมจะตายอะดาวมันก็แบบ ขัดหูขัดตาผมเกินนะครับหน่อยดอก combo ก่อน1ทีนะเพราะผมยังไม่อยากเปลี่ยนตัวละครนะครับโจมตีเพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะจังหวะนี้ผมคิดเลยนะถ้าเกิดว่า change ฮัง2ลงมาฮัง2เจ็บไม่ก็ตายนะครับ แต่เขายอมเสียหลักนี้ไปเลยนะผมว่าตรงนี้ผมเปิดมาได้ดีมากที่เก็บฮังบีได้ก่อน1ตัวละครนะครับ ไป ถอยหลังมาก่อนนะครับไม่รีบนะผมเล่นเกมช้านะครับโอ้โหหมัดตามไปไม่ทันนะตรงนี้เนี่ยรอให้แบบว่า cover change เขาหมดนะครับใบที่3จะหมดพอดีนะ อ่ะตรงนี้ยังไง blast มานะครับแล้วรอดูใบที่4สิหมัดมาเรียบร้อยนะครับโดนผมลูดตูดไปเลยนะ โกหังลูกพ่อมานี่สิ ปึ๊บปัดหลบไปก่อนนะครับแล้วหมัดซุยเข้าไปเลยนะไอ้เจ้าฮังนั้นมัน change blast นะครับเพราะงั้นเรายิงเปลี่ยนสีก่อนเลยมาขูดไว้นะครับแบบห้ามเปลี่ยนนะมึงห้ามเปลี่ยนนะไม่ให้เปลี่ยนเด้อไอ้น้อง blast ต่ออีกทีนะครับผมแปลงร่างเลยนะ จังหวะนี้เนี่ยผมการ์ดเขียวนะครับแต่ว่า combo มันไม่หลุดแน่นอนนะก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะ ก็แบบว่าจะต่อยดีไหมเพราะว่า combo ไม่หลุดนะครับก็ต้องโอเคการ์ดฟ้าถีบเลยกันนะเผื่อฮังมันลงมานะครับแต่ว่านั่นแหละผมลืมไปนะว่ามันไม่ยอม change นะคนนี้มันใจนิ่งเลยนะครับ พลาดเลย เรียบร้อย PV ได้ตานึงครับสวยงามแต่ว่าผมนั้น change ตัวละครนะ อ่ะเปลี่ยนสับอีกรอบนึงนะครับ จังหวะนี้ blast ยัดไปสับตัวมาแล้วกดการ์ดเขียว1ทีนะ แล้วเดี๋ยวผมทำการการ์ดฟ้าตามเลยนะครับผมรับประกันว่า damage เจ้าฮังไอ้โกฟิสตัวเนี้ยน่าจะได้นะน่าจะได้อยู่แหละ บึ้มเรียบร้อยนะครับเหลือไอ้ฮัง7ดาวแดงตัวเดียวแล้วนะครับ ยังไงฮะผมเนี่ยวัวแม่งมี rising มากแล้วแม่งก็ผมจำผิดนะว่าฮังตัวนี้มันจะมี ultimate ตอนมันเหลือคนเดียวนะเอ้ยหรือผมจำถูกวะเออจำถูกก็ดิแม่งนึกว่าจำผิดนะ เนี่ยผมไม่กล้ากดเลยไอ้นี่มันเชิงหนานะครับ ปึ๊บ โอ้โห มันกาฟ้ามา แล้วผมเหลือจะเชื่อ นี่คือสิ่งที่ผมเหลือจะเชื่อ เลือดกูเต็มนะเฮ้ย นี่กูตัว meta นะ นี่กูตัว top meta นะ ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหล world ไอ้เชี่ย นี่มันไม่ใช่ตัวเกรด B เกรด C เนอะคือตรงนี้ผมไม่กล้าเข้าแล้วนะครับ แม่งการ์ดฟ้ามีกี่ใบไม่รู้อะ เอ้าแล้วกูโดนปิงกินอีก โอ้โห โดน ultimate ยัดตูด คือเมื่อกี้นี้มันไม่ควรจะเสียเกณฑ์หลบนะครับ เพราะว่ามันปัดไปแล้วใช่ไหมปัดข้างแล้วบาสชนกันนะครับ มันควรจะจบแอนิเมชันเนาะ แต่เกมแม่ง ping ไง กลายว่าแม่งปัดแอนิเมชันติดซะอย่างนั้น จังหวะนี้ผมเข้าไปแถบก่อนนะฮะ ยื้อจังหวะแม่งนะครับ ยังไงครับ โอ้โห ต้านหมัด ตรงนี้ถ้าผมพลาดเนี่ยผมตายเลยนะ อ่ะดู โอ้ ชีวิตกูระทมจังวะแม่งเอ้ย แล้วมันดู ดูมันนะฮะ มึงจะบ้าปะเนี่ย มึงตัวละ2ใบกูตาย คือตรงนี้ผมท้อจริงนะ เดฟมึงช่วยแก้อะไรหน่อยดิ มึง7ดาวแดงอ่ะ กูสู้อะไรไปสู้ กูโดนใบเดียวตายเนี่ยฮะ ไปเจอคลิปหน้างั้นร้อน